คำเตือน คลิปวิดีโอนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับเดี๋ยวกูปั่น V.2 ครับมาอยู่ที่เกม Dragon ครับ ในค่าย PG ครับ ไปกันเลยครับอยู่ที่เครดิต สองพัน ครับ เริ่มต้นที่ bet ละแปด bet ละสี่สิบไปก่อนครับผม มา ลงมาอีก ไม่เท่าไหร่ ไปกันต่อ มา bet ละร้อยยี่ไปเลย สวย ต่อเนื่องมาต่อเนื่องมาไม่ต่อเนื่องต่อนี้ร้อยยี่ได้อยู่ ไป ไปกันไป ยังยังไม่มา มาอีกสวยเต็มลานอย่างนี้รู้เรื่องสิบลูกมาอีกรู้เรื่องอีก ลงมาอีกสวยเข้าไปอีกโอ้โหต่อเนื่องมา รู้เรื่องเลยครับแบบนี้ลงมาโอ้โห โอ้โหโผล่ไปก่อนที่ลงมายังไงเอามายังไง ยังไงรู้เรื่องสิเต็มข้ออย่างนี้ลงมาสวย ลงมาอีก โอ้โหเป็นไฟยังไงพ่นมาแล้วรู้เรื่อง อ่าโผล่เข้าให้ ลงมาอีกยังไง รางวัลก้อนโตไปก่อนดอกนี้ ยังไงยังไง ยังไงดอกนี้ยังไงโอ้โหสามพันหกรู้เรื่องครับผม ไป ไปกันต่อเลยอย่างนี้ เข้ามาขนาดนี้ รู้เรื่องแน่นอน ไปกัน อืมสวยอยู่ ลงมาอีก ยังไง อืม โอ้ได้คำเดียวรู้เรื่องครับไปไปกันไปอีกหน่อย ไปกันไป ต้องมาไหมมาอีกไหม จะเข้ามาอีกไหม เออเข้ามาหน่อย ลงมา ไม่สวยเท่าไหร่ ถ้าใครอยากเล่นเขาเล่นได้ครับเกมนี้อยู่ในค่าย PG ครับชื่อเกม Dragon Dragon Hot อะไรสักอย่างเนี่ยครับ บอกได้คำนี้ครับแตกอย่างง่ายแตกอย่างดีครับ ใครสนใจต้องลองเล่นกันดูครับบอกได้คำเดียวเฟี้ยวฟ้าเปาแก้วครับในค่าย PG เขามีเกมแบบเลือกเล่นได้หลายเกมมากๆเลยครับบอกได้คำเดียว แต่ละเกมเขานี่จำจำจับจำตัดมือพิจิตทั้งนั้นครับ มา ปัดเศษไปหน่อยให้เลขกลมๆสวยๆปัดเศษไปหน่อยเลยแล้วกัน เออเข้ามาหน่อย ลงมาอีกรู้เรื่องเข้ามาอย่างนี้รู้เรื่องสิครับอย่างนี้โอ้โห มาอีกแล้วมาอีกแล้วระเบิดไปก่อนลงมา เต็มข้อครับแบบนี้ลงมาอีกยังไง ดอกนี้สี่ร้อยโอ้โหเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วครับแบบนี้ นี่ก็จำจันเมืองพิจิตรครับบอกได้คำเดียวเกมนี้แตกอย่างดีครับ ไป ปัดเศษไปเลขกลมๆยังไง โอเคครับผมนั้นพอแค่นี้ฝากฝากไว้ก็ตามช่องเดี๋ยวกูปั่น V สอง ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม